ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็วันเสาร์เมามีมนะครับ ก็เป็นรายการที่น้องๆจะส่งมีมจากทางบ้านนะครับ มาร่วมสนุกกัน มีข่าวดีอีกเรื่องนึงมาบอกนะครับ น้องที่ฝึกงานจบแล้วนะครับ ต่อไปผมต้องตัดคลิปเองคนเดียวแล้วนี่ มันข่าวดีหรือข่าวร้ายวะ โอเค วันเสาร์นี้จะเป็นยังไงครับไปแต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งรุ่นที่ผมใส่ก็เป็นรุ่น Zero ขาแว่นมันบางมาก หมดปัญหาฟันฟานมาหักขาแว่น มันเป็นแว่นกรองแสงที่ช่วยรักษาตาเราจากแสงสีฟ้านั่นเอง ช่วยถนอมสายตาด้วย ใช้โค้ดชีวัตลด 100 บาท ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ ทหารงั้นหรือจะเป็นยังไงอ่ะ โอเค โดนแกล้งนะครับ ผมรู้ว่าพวกคุณเคยทำตอนเป็นเด็ก ความบาปในวัยเด็กงั้นหรือ พฤติกรรมที่ทำตอนเด็ก โอเค มัน
อับดุล นายไม่ได้ทำการบ้านมาใช่ไหม ผู้ที่ไม่ทำการบ้านมาออกมานี่ ออกมารอหน้าห้อง จะต้องสั่งสอนหน่อย หันตูดมา
โอเค ไอ้ที่ช่วยจริงๆ รู้ป่ะคืออะไร เข็มขัด อันนี้ไม่ได้ช่วยไหม ผมอาจจะตัดออกหลายคลิปหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องส่งมาซ้ำอ่ะ แล้วเริ่มมีคนบ่นนะครับ แต่พอผมไม่ลงคลิปน้อง น้องก็งอนน่ะ เนี่ย ให้ผมทำไงเนี่ย ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้ คอสเพย์เหรอ เกเร เกเรไง
Danny, hands like this.
อ่าฮะ
One set of fingers up. Come here.
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวชอบเสียงตอนสุดท้าย แป๊บหนึ่งมัน
Up. Come here.
โอเค เกเรจริงด้วย กดวาวให้สาวกูเป็นอะไรมากเปล่าไอ้แก่
กูไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก แต่กูเป็นพ่อมันแล้วมึงเป็นใครวะ
<laughs> โอเคเคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้ว lightsaber งั้นหรือ
Nobody can match my skill and my power.
โอเค <laughs> มือมึงขาด นาฬิกาปลุกที่ไม่ปลุก
This is my new invention, alarm clock. The design is very human.
โอเค
Let my good friend demonstrate. No more worry about getting up in the morning. Very easy to use.
ขอแค่นาฬิกาปลุกเฉยๆได้ไหม มึงจะเอากระมังมาทำไมเนี่ย แถมครับออกยังก็ได้ไอ้โอเคได้ เคยดูแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ เฮ้ย เกียร์รถอะไรวะเนี่ย มึงรถอะไรเนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่เทสลาเหรือไม่น่าใช่นะเกียร์มึงเยอะไปไหนเนี่ยดู
แม่นี้บุญคุณอัน
มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
ใหญ่หลวง
อ๋อ 30 ล้านเหรอ30 ล้านเหรอ
แม่เฝ้าห่วงเงิน30 ล้านจนไม่ลืมตา
โอเคผมรู้ว่าทุกคน น่าจะเก็ตนะครับ
ลูกตกแม่น้ำเจ้าพระยา30 ล้านบังตาพวกเราเจ้าขา เป็นหมากันเลย
โอเคมีเครดิตอยู่ข้างล่างนี่ครับARM 20 Channel นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับโอ้โห คุณอาร์มพาชม30 ล้านเงินหรือ โอเค หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเก็ตเนี่ย30 ล้านเนี่ย ส่งหลายครั้งแล้วค่ะแต่อยากออกโอเคได้ พี่เอกคือขำไม่ไหวเกี่ยวกับอะไรวะ <laughs>
ให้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 เออ
มันต้องหลบหูช้างไง
เอ้ ย ตอนแรกนึกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาเปิดเพลงมาเปิดเพลงมา
มันลงจังหวะ
<laughs> โอเค อย่าหาทำนะครับ อันนี้อันตรายไหม ส่งครั้งที่6ครับ เมื่อกูได้เป็นคนขายเสื้อผ้า แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
KD ครับเป็นลายยูนิคอร์นขี่ม้า pony ครับครั้งอะ ยูนิคอร์นขี่ม้า
ผิด
pony บ้าอะไรวะ
ไม่ใช่
คิตตี้
เอ
คิตตี้ขี่ม้า pony
อ พี่พูดผิดไหม พี่แค่พูดผิด โทษ เต้นจนเสาหัก ตอนแรกผมเห็นเป็นเสาหลักด้วยซ้ำ <laughs> แหม ดู Demon Slayer เยอะเกิน
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่งานผับโรงเรียนวัดหนองกูดแก้วนะคะเต้นค่ะเวอร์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 ค่ะน้องเต้นแรงอีกค่ะแรงอีกมันยังแรงได้อีกค่ะ
โอเค มันน่าจะฟาดหัวใครสักคน
มาค่ะน้องแรงอีกค่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะสบายดีค่ะยังโอเคอยู่นะคะยัง
โอเค ดีที่ไม่ฟาดหัวใครนะครับแหม มาอีกแล้ว แอมอดิกติกตู้เนี่ย ครั้งที่10ครับพี่
อ๋อ I'm a tick too.
Oh, sedapnya kentang ni.
โอเค
Bismillahirrahmanirrahim. Ui, kentang apa?
<laughs> ช้าหมดอดแตกในแบบนี้ แม่ส่งครั้งที่3ค่ะ ผีหรือเปล่าวะ สยองขำเหรอ ไม่น่าจะใช่ เดี๋ยวนะ โอ้โห มึงจะขันอะไรเยอะขนาดนั้น พอแล้ว <laughs> โอเค มันเป็นลานที่แบบว่ายิ่งขันเยอะ มันยิ่งเด้งแรงเนี่ยครับ น่าจะประมาณนั้นไหม อยากออกคลิปครับ อ่านไม่ทันเนี่ย มีดูอิง โอเค ESSAY คืออะไรวะ แป๊บ เรียงความนี่ครับ คือเขาพยายามจะเขียนเรียงความ ในนาทีสุดท้ายเลยโอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ อยากออกคลิปครับ
Yeah. Thank you.
โอเค น่าจะเป็นสวนน้ำที่ไหนสักแห่งนี้ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น Backroom กันหรือ ใครสนใจนะครับ Backroom น่าสนอยู่นะ สยองขวัญวันศุกร์งั้นหรือ ใครยังที่ไม่รู้จัก Backroom เนี่ย Backroom มันเป็น ห้องห้องหนึ่ง จะเรียกห้องแม่งก็ลำบากว่ะเพราะมันใหญ่มากนะครับ แล้วเราบังเอิญ พึบ ไปหามันอย่างคลิปตะเกียใช่แบบนี้เลย นี่ แล้วเราก็มาอยู่ใน backroom นะครับไม่ใช่ห้องสีดำไม่ใช่ black นะเป็น backroom แล้วข้างในนั้นนะครับมีทั้งสัตว์ประหลาด ไม่แน่ใจว่าแม่งเกี่ยวกับ SCP หรือเปล่านะครับแล้วก็มี sector อีกเยอะแยะมากมาย ใครสนใจคอมเมนต์นะครับ backroom เนี่ยผมสนใจอยู่นะ ใครสักคนที่เธอไม่สนใจครั้งแรกครับโอ้โหชื่อเฟซ น้อง ทีหลังแฮชแท็กว่าน้องเอาอะไรมาให้พี่ดูนะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย มาอีกแล้วนะครับสำหรับลุงคนนี้
Te bloqueo, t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 e bloqueo, reversa, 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 más 2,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  comes 4, comes 4, 1, comes 4.
โอเค ผมอาจจะ get นะครับเรื่องการเล่นอูโน่อยู่แต่ อันนี้แม่งเร็วเกิน กูอย่างชอบเลย555
Hey.
โอเค
Hey.
โอเคเกมนี้นี่เอง
Hey. Hey.
โอเค
O O Ha.
อ่าฮะ อากไหมอาก โอเคได้อยู่
H H O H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  C A.
โอเค ผมเคยเล่นเกมนี้อยู่นะแต่ จำชื่อคลิปไม่ได้ว่ะ ผมน่าจะเคยเล่นกับยงยีด้วยนะครับ มันคลิปนี้มัน โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับเจ๊ Food of the day นะครับก้อย ใครรู้จักก้อยไหม ก้อย